ตอนที่ 11 ทุกคนก็ได้คุยเรื่องพลังเวทของอเนโมเน่นะว่าอาจจะสืบทอดมาจากแม่ของเธอ ซึ่งอเนโมเน่เนี่ยก็ได้เล่าให้ฟังนะว่าแม่ของเขาเนี่ยเป็นคนตั้งชื่อให้เธอ หลังจากที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็มีคนรับเธอมาเลี้ยงดูพระเอกก็เลยได้บอกนะว่า ถ้าตามหาก็อาจจะเจอญาติของอเนโมเน่ก็ได้นะ แต่อเนโมเน่ก็ปฏิเสธนะครับเมียวมีน่าก็เลยบอกกับพระเอกนะว่านายท่านถ้าผู้หญิงเจอคนที่ชอบ เธอก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว เพราะความรักก็ไม่ได้เกี่ยวกับอายุหรอก วันต่อมาพระเอกก็ได้พาอเนโมเน่มารับหนังสือเวทเล่มใหม่ที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วพระเอกก็ได้ถามกับคุณป้าจอมเวทนะว่าเธอเนี่ยรู้จักจอมเวทหญิงที่เก่งกาจบ้างไหม เธอได้เสียชีวิตระหว่างเดินทางเมื่อ 10 ปีก่อน คุณป้าจอมเวทก็ได้เล่าให้ฟังนะว่ามีจอมเวทหญิงผมดำคนหนึ่งรู้จักกันในชื่ออาเมเลีย เธอหายตัวไปเมื่อ 10 ปีก่อน และเธอคือเจ้าของคัมภีร์เวทเล่มที่เพิ่งลงทะเบียนไปเมื่อกี้ด้วยนะ ซึ่งมันก็คือเวทมนต์ป้องกันระดับสูงนั่นแหละนะครับ คุณป้าจอมเวทก็ได้ถามนะว่าอเนโมเน่เนี่ยอยากตามหาพ่อแม่หรอ แต่พระเอกก็บอกนะว่าเปล่า เธอก็เลยพูดว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผู้หญิงคือผู้ชายที่อยู่ตรงหน้านะ อายุไม่สำคัญหรอก ก็ได้มาลองทดสอบใช้เวทเล่มนี้ดู แต่ว่าเธอก็ทำไม่สำเร็จนะครับ พวกพระเอกเนี่ยก็เลยเข้ามาปลอบเธอและถามว่าเธอบาดเจ็บอะไรตรงไหนหรือเปล่า อเนโมเน่ก็บอกนะว่าร่างกายรู้สึกแปลกๆ แล้วก็ปวดท้องด้วย ได้ยินแบบนั้นด้วยความที่พระเอกเนี่ยเป็นห่วงก็รีบหายาแก้ปวดท้อง ยาแก้ท้องเสียในแซงกิล่าทันที แต่เมลเล่ก็เข้ามาบอกกับพระเอกนะว่ากลิ่นแบบนี้อเนโมเน่ก็น่าจะเป็นประจำเดือนนะ ส่วนอเนโมเน่ด้วยความที่เธอไม่รู้เธอก็พูดขึ้นมาว่า เธอจะตายหรือเปล่า ได้อยู่กับพระเอกกำลังมีความสุขแท้ๆเลย ในตอนนั้นพิมูล่ากับเมียวมีน่าก็ได้กลับมาพอดี ต่อมาอเนโมเน่ก็เดินออกมาจากบ้านกับพิมูล่า และเธอก็วิ่งมาหาพระเอกด้วยความดีใจ เธอบอกกับพระเอกว่าเธอโตเป็นสาวแล้วนะ พระเอกก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยววันนี้เรามาฉลองกัน จากนั้นอเนโมเน่ก็ได้บอกนะว่าฉันอยากมีลูกกับเคนอิจิ พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็สำลักน้ำออกมาทันที พร้อมกับบอกอเนโมเน่ว่าใจเย็นๆนะ รอให้เธออายุมากกว่านี้ก่อน อีกสัก5 ปีดีไหมอเนโมเน่ก็ได้บ่นนะว่านานขนาดนั้นเลยเหรอ พระเอกก็อ้างไปนะว่าหน้าอกเธอยังเล็ก ยังให้นมลูกไม่ได้หรอก พิมูล่าก็เข้ามาดึงหูพระเอกนะ พร้อมกับถามว่าเขาเอาจริงเหรอ พระเอกก็ได้อธิบายไปนะว่าไม่หรอกเด็กผู้หญิงตอนเด็กๆน่ะชอบบอกว่าจะแต่งงานกับพ่อ แต่พอโตขึ้นมาเดี๋ยวก็พาผู้ชายกลับบ้านแล้วบอกว่าจะแต่งงานกับเขาเองแหละ ใช่ไหมล่ะ พิมูล่าก็ได้บอกนะว่าพระเอกเนี่ยเหน็บแนมเขาอยู่หรอ พระเอกก็รู้ทันทีนะครับว่าพิมูล่าเองก็น่าจะเคยพูดกับคุณมาโลแบบนี้เหมือนกัน ในวันนั้นพระเอกก็ได้ทำอาหารฉลองให้กับอเนโมเน่ด้วยนะครับ หลายวันต่อมาก็มีรถม้าคันหนึ่งมาที่บ้านของพระเอก ซึ่งก็เป็นคุณมาโล คุณมาโลก็ได้มาเยี่ยมลูกสาวของเขา และจะมาคุยเรื่องโทกาแรมด้วย พระเอกก็ได้บอกนะว่าก่อนหน้านั้นเขามีเรื่องจะคุยกับคุณมาโลก่อนนะครับ พระเอกก็ได้เอาชุดโต๊ะและร่มกันแดดออกมา ทั้งสองได้เห็นก็ตื่นเต้นเหมือนที่ผ่านมาเลย ด้วยจิตวิญญาณของพ่อค้าและแม่ค้าแล้วนะ พระเอกก็ได้สู่ขอพิมูล่ากับคุณมาโลนะครับ คุณมาโลก็หัวเราะด้วยความยินดีและยังบอกว่าเขาไม่คัดค้านหรอก แถมลูกสาวเขายังตามพระเอกมาถึงที่บ้านอีก ต้องขออภัยด้วยนะที่ลูกสาวของเขาเอาแต่ใจ เขาก็ได้เล่าให้ฟังนะว่าภรรยาของเขานั้นเสียชีวิตไปเมื่อ 14 ปีที่แล้ว เขาเลี้ยงลูกสาวมาด้วยตัวคนเดียว รู้ดีว่าเธอต้องเหงาแค่ไหน พระเอกก็ได้ขออนุญาตเรียกคุณมาโลว่าพ่อด้วยนะครับ ในคืนนั้นพระเอกก็ได้คุยกับคุณมาโลนะครับว่าอีกไม่นานสมาคมการค้ามาโลจะเปิดสาขาที่อาสทานเทีย มีแผนจะส่งคนมาช่วยดูแลบัญชีฟื้นฟูการเงินให้กับท่านเขายูพาโทเลียม และยังวางแผนจะขยายเศรษฐกิจในดินแดนนี้ด้วย วันต่อมาคุตันและบารอนนอตพอก็ได้มาหาพระเอกที่บ้าน แล้วเขาก็ได้รู้นะว่าพิมูล่าแต่งงานกับพระเอกไปแล้ว เขาก็บอกว่าเอาเถอะถ้าเป็นพระเอกเขาก็ยอมแพ้ และก็ได้อวยพรให้ทั้งสองคนมีความสุขด้วยกันนะครับ ซึ่งสาเหตุที่คุตันมา ก็เพราะว่าจะมารับภรรยาและมารีไปอยู่ด้วยนะ บารอนนอตพอก็เลยถือโอกาสนี้มาเยี่ยมพระเอกด้วย จากนั้นทุกคนก็ได้พากันเข้าเมืองมาพบกับท่านเขายูพาโทเลียม ครานั้นก็ได้คุยกับท่านเขานะว่าถ้าเสร็จเรื่องนี้เขาก็อยากจะสร้างถนนไปบ้านพระเอกนะ แต่พระเอกก็ได้เตือนนะว่าต้องฟื้นฟูการเงินของคุณก่อนนะ เป็นอย่างแรก คานั้นเธอเลยบอกว่าเรื่องนั้นปล่อยให้คุณมาโลเป็นคนจัดการไปเถอะ พระเอกก็ได้บอกทุกคนนะว่ารออยู่นี่ก่อนนะ จากนั้นพระเอกก็ได้เดินมาที่สมาคมการค้าโทกาแรม และบอกว่าจะเอาของมาขาย ก็เลยถามพ่อค้าคนหนึ่งว่ารับซื้อของหรือเปล่า พ่อค้าก็ออกมาต้อนรับอย่างดีนะครับ แล้วก็ถามว่ามีอะไรมาขายให้พวกเขาหรอ พระเอกจึงเอาซากแมงมุมยักษ์ออกมา พ่อค้าเห็นแบบนั้นก็เลยถามด้วยความไม่พอใจนะว่า เอาของแบบนี้ออกมาที่นี่คิดจะหาเรื่องกันหรอ พระเอกเขาก็เลยบอกไปนะว่าใช่แล้วเขามาหาเรื่อง จากนั้นพวกโทกาแรมและลูกน้องก็ออกมากันเยอะเลย พระเอกก็ได้แนะนำตัวกับโทกาแรมนะ แล้วบอกว่าเขามาเอาคืนที่บังอาจหาเรื่องร้านภรรยาของเขา ซึ่งก็คือพิมูล่า โทกาแรมได้ยินแบบนั้นก็สั่งให้ลูกน้องจัดการพระเอกซะ ตอนแรกลูกน้องก็กลัวนะครับ เพราะเห็นว่าพระเอกเนี่ยเขาจัดการแมงมุมยักษ์ได้ แต่โทกาแรมเขาก็บอกลูกน้องนะว่าอย่าให้เจ้านั่นหลอก มันแค่เจอซากแมงมุมยักษ์แล้วก็เก็บมาไว้เท่านั้นเอง จากนั้นพระเอกก็ได้เตรียมต่อสู้ คุตันก็ได้เตือนทุกคนนะว่าอย่าประมาท เพราะพวกนั้นมีแต่นักสู้ฝีมือดี โทกาแรมมันเห็นพวกพระเอกก็ต้องตกใจนะครับที่พระเอกเนี่ยมันไม่ได้มาตัวคนเดียว แต่มันก็บอกว่ายังไงพวกเขาก็มีคนเยอะกว่าอยู่ดี แล้วก็สั่งให้ลูกน้องลุยทันที อย่าให้พระเอกรอดไปได้ เวลก็กระโดดออกมาพร้อมกับขู่พวกโทกาแรม มนุษย์สัตว์ที่เป็นมนุษย์แมวที่อยู่ฝั่งโทกาแรมเห็นก็ตกใจนะครับว่าทำไมท่านแมวป่าถึงมาอยู่กับพระเอก พระเอกก็ได้แนะนำนะว่าเวลเนี่ยเป็นครอบครัวของเขา และบอกพวกนั้นว่าแมวป่าผู้ยิ่งใหญ่ไม่อยู่ข้างคนชั่วหรอก และถ้าพวกนายตายจากการต่อสู้กับผู้ส่งสารของพระเจ้า วิญญาณของพวกนายจะเป็นยังไงนะ พระเอกก็ได้พูดขู่ไปนะ พวกมนุษย์สัตว์ของโทกาแรมได้ยินพระเอกพูดแบบนั้นนะครับ พวกเขาก็ขอลาออก แล้วก็บ่นว่าถ้าตายที่นี่ต้องตกนรกแน่ๆ จากนั้นพวกมนุษย์สัตว์ของโทกาแรมก็พากันถอนตัวออกไปหมด แต่ว่าที่ถอนตัวไปก็มีแต่พวกมนุษย์แมวนะครับ ลูกน้องของโทกาแรมก็ยังมีพวกมนุษย์สุนัขอยู่อีก เบลก็ได้เห็นมนุษย์สุนัขตัวหนึ่งแล้วก็ขู่ไปที่มัน พระเอกเห็นก็พอจะนึกขึ้นได้นะครับว่าที่เวลถูกยิงในตอนนั้นน่าจะเป็นฝีมือของเจ้านี่ มนุษย์หมาเห็นพระเอกก็ได้บอกนะว่าเจอกันอีกแล้ว พร้อมกับกระโดดใส่เพื่อที่จะฟันพระเอก แต่ว่าบารอนนอตพอเนี่ยก็เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน แล้วก็ปัดมันให้ถอยออกไปได้ จากนั้นพวกมันก็เริ่มบุกทันที เมียวเล่และเมียวมีน่าเนี่ยก็ได้วิ่งไปยิงธนูใส่พวกมัน พร้อมกับหลบหลีกไปด้วย พวกมันก็พากันล้มลงหลายคนเลยจากการถูกเมียวเล่และเมียวมีน่ายิงธนูใส่ นอตพอก็ได้สู้กับหัวหน้ามนุษย์สุนัขและกำลังจะเสียท่าเพราะมันขว้างมีดมาใส่ แต่เวลก็กระโดดมารับมีดช่วยนอตพอไว้ได้ทัน นอตพอก็เลยได้จังหวะสวนกลับพุ่งเข้าไปฟันมันจนดาบหัก และจัดการมันได้ทันที พระเอกก็ได้เอารถแมคโครออกมานะครับ แล้วก็ใช้มือแมคโครเนี่ยเหวี่ยงใส่บ่อน้ำพุ จนหินก็แตกกระเด็นไปใส่พวกมัน โทกาแรมเนี่ยเห็นพวกของตัวเองพ่ายแพ้กันหมดจึงวิ่งหนีออกมาหน้าสมาคมพระเอกที่ตามออกมาและเห็นว่าโทกาแรมอยู่ที่หน้าสมาคมของตัวเองจึงคิดว่าโทกาแรมเนี่ยคงกลัวสมาคมของเขาพังไปมากกว่านี้จากฝีมือรถแมคโครของพระเอกจึงได้ล่อพระเอกออกมาด้านนอกพระเอกก็เลยเปลี่ยนรถแมคโครนะครับจากคันเล็กเป็นคันใหญ่แล้วจัดการพังสมาคมโทกาแรมทันทีโทกาแรมก็ได้แต่ยืนดูด้วยความสิ้นหวังนะจากนั้นคุณมาโลก็มาหาพระเอกพร้อมกับบอกว่าให้เขาหยุดทำลายได้แล้วมันจบแล้วล่ะเขาจะใช้อาคารนี้เป็นสาขาของสมาคมมาโลโทกาแรมเห็นมาโลก็เดินตรงไปหาคุณมาโลด้วยความโกรธแต่เมียวเล่และเมียวมิน่าก็เข้ามากันเอาไว้มันก็ได้บอกนะว่าทำแบบนี้คิดว่าพวกพระเอกเนี่ยจะรอดไปได้หรอพระเอกก็เลยตอบไปนะว่าตั้งแต่ลูกน้องของโทกาแรมชักดาบออกมาพวกนายก็กลายเป็นคนร้ายลอบสังหารท่านวิสเขาแล้วล่ะท่านวิสเขายูพาโทเลียมก็พูดออกมาว่าเรารู้จักกันมานานไม่คิดเลยว่านายคิดจะฆ่าฉันท่านเขาก็เสนอให้โทกาแรมออกจากเมืองอาทานเทียโดยทิ้งทรัพย์สินไว้ทั้งหมดซะและเขาจะไม่เอาเรื่องที่โทกาแรมคิดจะฆ่าเขาโทกาแรมก็ทำอะไรไม่ได้นะครับจึงตกลงตามนั้น แต่ก่อนที่เขาจะออกจากเมืองก็ได้พูดกับคุณมาโลนะว่าเข็มกลัดไดซีนและสินค้าแปลกใหม่ต่างๆได้มาจากพระเอกสินะแต่คิดให้ดีสิว่าทำไมลูกสาวของนายถึงโดนลักพาตัวจากนั้นก็มีคนมาส่งจดหมายท่านเขายูพาโทเลียมนะครับพร้อมกับบอกว่าเป็นจดหมายจากราชินีลานันคิวรัสคาดันเธอก็ได้บอกนะว่าให้ส่งตัวพระเอกมาที่เมืองหลวงทันทีเป็นคำสั่งเรียกตัวโดยตรงจากราชินีโทกาแรมมันก็ได้หัวเราะก่อนขึ้นรถม้าแล้วออกจากเมืองไปพระเอกก็ได้มาคิดนะว่าทำไมพิมูล่าถึงโดนซาก้าจับตัวไปเพราะมีขุนนางจ้างซาก้าและขุนนางคนนั้นก็อยากได้ตัวพิมูล่าหรือว่าผู้มีอำนาจของอาณาจักรใกล้เคียงอยู่เบื้องหลังกำลังเล็งอาทานเทียและดาเลียอยู่หรือเพราะสินค้าที่เขาให้เลยคิดจะทำลายสมาคมมาโลถ้าเป็นแบบนั้นพิมูล่าถูกลักพาตัวไปก็น่าจะเป็นเพราะเขาเองพระเอกก็ได้คุยกับคุณมาโลนะว่าเพราะเหตุนั้นเขาก็เลยจะอยู่ส่งสินค้าให้สมาคมมาโลเขาก็บอกนะว่าเขาแค่อยากจะใช้ชีวิตอย่างอิสระแต่คราวนี้ก็ถูกราชินีเรียกตัวด้วยสิเขาเผลอไปทำอะไรให้ใครไม่พอใจสินะแต่ก็ไม่รู้ว่าจากนี้จะนำปัญหาแบบไหนมาให้กับทุกคนพิมูล่าก็ได้บอกนะว่าไม่ใช่หรอกกำไรมหาศาลย่อมมีความเสี่ยงตามมาอยู่แล้วเธอตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่เคียงข้างพระเอกพระเอกมีพลังที่ยิ่งใหญ่เธอรู้อยู่แล้วว่าสักวันเรื่องนี้จะไปถึงราชวงศ์เธอจะอยู่กับพระเอกและสนับสนุนเขาวันต่อมาอเนโมเน่ก็ได้เอาหนังสือภาพมาให้มารีเป็นหนังสือที่ทั้งสองคนช่วยกันสร้างขึ้นมาทั้งสองก็ได้กอดและบอกลากันผู้ตันและภรรยาก็ได้มาขอบคุณพระเอกที่ช่วยเหลือเขาไว้มากมายนอตพอก็ได้มาอวยพรและบอกลาพระเอกและบอกว่าคุตันเนี่ยได้กลายเป็นบุคคลสำคัญในดินแดนของเขาไปแล้วมารีและอาเนโมเน่ก็สัญญานะว่าพวกเธอเนี่ยจะมาพบกันอีกและพวกเขาก็ได้ออกเดินทางไปดินแดนของบารอนนอตพอหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เก็บพวกบ้านนะครับแล้วก็ได้มาพบท่านเขายูพาโทเลียมพระเอกก็ได้ถามนะว่าถ้าเขาไม่ไปพบราชนีจะเกิดอะไรขึ้นท่านเขาก็บอกนะว่าถ้าฝ่าฝืนคำสั่งราชวงศ์พวกเขาก็จะผิดไปด้วยฐานปล่อยให้หลบหนีถ้าเลวร้ายสุดก็จะถูกมองว่าเป็นกบฏนะครับจากนั้นพระเอกก็ได้เดินทางไปยังที่เมืองหลวงทันทีเลย